ยาคุมกำเนิดที่มาจากพืชที่ชื่อว่ามันเทศป่าเป็นตัวยาสำคัญที่มีการใช้อยู่ในยาคุมกำเนิดหลาย ๆ ตัวในปัจจุบันเลยทีเดียว การค้นพบยาตัวนี้เกิดขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งชื่อว่าคาร์ลเดซารีแต่จริง ๆ แล้วนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ทำงานที่บริษัทรับตำแหน่งต่อจากนักวิทยาศาสตร์ท่านก่อน ซึ่งทำงานและทำการค้นคว้าเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลา 20 กว่าปี แต่ไม่ได้รับการบันทึกชื่อไว้ นักวิทยาศาสตร์ท่านแรกชื่อว่ารัสเซล มาร์เกอร์ เขาทำการศึกษาเกี่ยวกับฮอร์โมนที่ชื่อว่าโปรเจสเตอโรนตั้งแต่ในปีประมาณพุทธศักราช 2460 แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าฮอร์โมนตัวนี้ชื่อว่าโปรเจสเตอโรน จากนั้นก็เรียนต่อจนถึงปริญญาเอก แต่ไม่ได้รับวุฒิปริญญาเอก เนื่องจากว่าเขามีอุดมการณ์ของตนเองนะคะ เขาบอกว่าปริญญาโทเขาได้เรียนวิชาที่เขาจำเป็นต้องเรียนในตอนปริญญาเอกแล้ว แต่ทางมหาลัยเนี่ยไม่ได้จัดคอร์สอื่นให้เขาเรียน ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องเรียนวิชานี้ แต่เขาตัดสินใจไม่เรียน ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับวุฒิปริญญาเอก แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นเขาก็ ออกไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็สร้างผลงานมากมาย รวมถึงผลงานหนึ่งก็คือเป็นผู้คิดค้นระบบค่าออกเทนในน้ำมันที่เติมรถยนต์ที่มีการใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งระหว่างนั้นเขาก็เน้นการศึกษาที่เกี่ยวกับโครงสร้างทางเคมีของสาร หลังจากที่เขาทำงานไปช่วงหนึ่งนะคะ ก็ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยที่เขาไม่ได้รับวุฒิปริญญาเอก ซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ให้ไปวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการคิดค้นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน เพราะว่าช่วงนั้นเป็นวิธีการรักษาวิธีการใหม่ที่คนสนใจมากๆเลย เขาก็มีความทุ่มเทอุตสาหะในการคิดค้นหา การผลิตโปรเจสเตอโรนมากๆ ในตอนแรกก็ค้นพบว่ามีพืชชนิดหนึ่งที่สามารถ สังเคราะห์โปรเจสเตอโรนขึ้นมาได้แต่มีราคาแพงมากๆเขาก็เลยหาพืชตัวอื่น โดยออกเดินทางจากมหาวิทยาลัยที่อยู่ทางลงมาทางใต้ถึงขอบชายแดนของประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามาจนถึงประเทศเม็กซิโก และหลังจากที่เข้าไปที่เม็กซิโกแล้วก็เข้าไปที่ป่าแห่งหนึ่ง ก็ไปพบกับต้นไม้ที่ชื่อว่ามันเทศป่า เขาก็เลยเก็บมันเทศป่าใส่กระสอบถึง2กระสอบใหญ่ๆด้วยกัน เพื่อที่จะนำมาวิจัยที่มหาวิทยาลัยที่เขาอยู่ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือ เขาไม่สามารถ นำข้ามชายแดนประเทศมาได้ ดังนั้นหลังจากนั้นเขาก็เลยลักลอบนำมันเทศป่าจากเม็กซิโกเข้ามาทำการศึกษาแล้วก็ค้นพบว่าสารจากมันเทศป่าเนี่ยสามารถนำมาผลิตสังเคราะห์โปรเจสเตอโรนได้ หลังจากที่ค้นพบแล้ว เขาก็พยายามติดต่อกับบริษัทอยากร่วมงานร่วมมือกันในการผลิตโปรเจสเตอโรนจากพืชตัวนี้ ติดต่อกับบริษัทยาดังๆ อย่างเช่นเมอร์คหรือว่าพาร์คเดวิสแต่ว่าถูกปฏิเสธ ด้วยความแน่วแน่และมุ่งมั่นของเขาอย่างมากๆเลย เขาจึงตัดสินใจ ย้ายไปที่เม็กซิโก เพื่อทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเพื่อก็ถอนเงินจากบัญชีธนาคารของเขาหมดเลย แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เม็กซิโกในเมืองที่เขาค้นพบมันเทศป่า ในป่านั้นเนี่ยเขาก็ไปเก็บมันเทศมากถึง 10 ตัน แล้วก็ทำให้มันเข้มข้นขึ้นเป็นไซรัปเพื่อง่ายต่อการขนส่งไปที่อเมริกา หลังจากนั้นไม่มีตำแหน่งอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ เขาก็เลยไปยืมแลบของเพื่อนค่ะ เพื่อทำการสังเคราะห์โปรเจสเตอโรนที่สังเคราะห์ขึ้นมาได้ 3 กิโลกรัมในตอนนั้นมีราคามูลค่าถึง 8 ล้านกว่าบาทเกือบ 9 ล้านบาทเลยทีเดียว เขาจึงมองเห็นโอกาสทางการค้าแล้วก็กลับไปที่เม็กซิโกเพื่อไปหา partner จัดตั้งบริษัทกับเพื่อนๆอีก 2 คน อย่างไรก็ตาม หลังจากที่จัดตั้งบริษัทแล้วก็เกิดการไม่ลงรอยกันระหว่างผู้ร่วมก่อตั้ง เขาจึงออกจากบริษัทที่ชื่อว่า Syntex ที่เขาเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาเอง และไปจัดตั้งบริษัทของตนเองใน 4 ปี ก็ออกจากวงการทำงานวิจัยทางด้านนี้ หลังจากที่รัสเซลออกจากบริษัท เดซรีก็เข้ามารับตำแหน่งต่อจากมาร์เกอร์ เนื่องจากว่าเดซรีเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากรัสเซลมาร์เกอร์ ซึ่งคิดค้นตัวฮอร์โมนมาจากพืชเขาก็มารับตำแหน่งต่อ และตอนนั้นเอง คาร์ลเดซรีก็ทำการดัดแปลงโครงสร้างของโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ที่รัสเซลมาร์เกอร์ได้ทำไว้แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่านอร์ทินโดรน ซึ่งในตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะนำมาเป็นยาคุมกำเนิด เพราะว่าจะนำมาใช้ในการรักษาโรคทางนรีเวชต่างๆ อย่างเช่นผู้ที่มีรอบเดือนผิดปกติ แต่หลังจากนั้นก็มีนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่น ที่นำนอร์ทินโดรนไปใช้แล้วก็พบว่าช่วยเป็นยาคุมกำเนิดได้ ในตอนแรกเนี่ยบริษัทซินเทคเนี่ยก็ยังไม่กล้านำออกมาวางจำหน่าย เพราะว่ากลัวปัญหาทางด้านจริยธรรม แล้วก็ทางศาสนา หลังจากนั้นบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็เป็นบริษัทที่นำตัวยาออกจำหน่ายทำให้บริษัทที่คิดค้นก็คือ Syntex เนี่ยได้ส่วนแบ่งทางการตลาดอย่างมากมายสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตาม PlentiPlanti ไปด้วยนะคะ